Daddy มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เต็มร้อยครับ
เออ เอาสิ ประเด็นคือเมื่อวานลูกไม่ได้อึด้วยนะ เมื่อวานลูกไม่ได้อึด้วยนะ
นี่รู้ไหมตั้งแต่เช้าหนูนอนไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ที่เหลือตื่นหมดเลย
เขาไม่ค่อยได้หลับเลยจ้ะ
แล้วเขาคิดถึงมามีไหม
เขาน่าจะคิดถึงนะ
แล้ว daddy คิดถึงมามีไหม
เย้
พี่ว่าหนูเปลี่ยนชุดมามีไปแล้วลูก
Good morning ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาตีห้า
อาจไม่ถึงกับชวนคิดทบทวนในเรื่องฝันฉันดี
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะ ไอเพิ่งให้นมวีว่าเสร็จ วีว่าหลับคาอกไปเลย แล้วก็วางวีว่าเรียบร้อย วันนี้จะเป็นวันแรกหลังจากคลอดวีว่าที่ไอต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ แล้วเราก็จะให้วีว่าอยู่กับ daddy ของเขาทั้งวัน ซึ่งดิฉันก็คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าคือการทำงานครั้งแรกนึกออกมา ซึ่ง daddy ก็น่าจะตื่นเต้นมาก ก็คือตอนเนี้ยมันจะต้องไปอาบน้ำแล้วก็พาตัวเองออกไปทำงานก่อน ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันทำงานวันแรกของมามีนอกบ้านเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เราก็จะมานั่งปั๊มนมเตรียมไว้ให้วีว่าค่ะ นี่กำลังปั๊มนมอยู่ ก็คือมีผ้าคลุมเอาไว้นะคะ สุดยอดมาก ก็คือสามารถปั๊มนมได้แบบไม่โป๊นี่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการปั๊มนมค่ะ แล้วก็นี่สต็อกนมนะคะ เตรียมไว้ให้วีว่าแบบจัดเต็มทุกๆ วันนี้ยังไงก็ต้องรอดแน่นอน ความสนุกก็คือยังไม่ทันได้ออกจากบ้านเลยค่ะ ปั๊มเสร็จปุ๊บก็คือมีคนตื่นแล้วจ้า วีว่าตื่นแล้วเหรอคะ
หนูหิวแล้วค่ะ ก่อนจะออกไปขอกินก่อนนะคะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเอาอันนี้ที่เพิ่งปั๊มเสร็จสดๆเนี่ยเดี๋ยวให้วีว่ากินก่อนเลยนะคะ สนุกจังเลย สนุกแต่ยังไม่เริ่มเลย
Daddy มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เต็มร้อยครับ
เออ เอาสิ ประเด็นคือเมื่อวานลูกไม่ได้อึด้วยนะ เมื่อวานลูกไม่ได้อึด้วยนะ วันเนี้ยเธอต้องให้ลูกอึอะ
อืม
เธอลองนึกสิว่าเวลาเขาจะอึเขาจะหงุดหงิดแค่ไหน เมื่อวานเป็นวันแรกที่เขาไม่อึ
ทำไมอ่ะ
เขาตื่นเต้น เมื่อวานไปโรงพยาบาลมานะคะ วีว่าไม่อึ วันนี้สนุกแน่ daddy
อือในอ่างแน่เลย
มาถึงแล้วค่ะ ทางเราก็คือมีการมาสก์หน้ามาบนรถนะคะ เนื่องจากว่าหน้าของเราคือมีความแห้ง พอให้นมบุตรหรือเปล่าก็คือไม่รู้ แล้วก็เห็นน้องดิวอริสราชอบมาสก์หน้าเวลาไปถ่ายงาน แล้วก็เลยมาสก์บ้าง แล้วคือตอนนี้อะไร กล้องขึ้นฟ้า ฮัลโหล อ่ะ กล้องชัดแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคน อุ้ยตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้ถ่ายงานนานมาก โอ้โห เดบิวต์ค่ะ และนี่คือทีมช่างหน้าช่างผมของไม่มีใครสนใจฉันเลย ช่างหน้าช่างผมของเราค่ะ พี่กิตตี้นะคะ และนี่ค่ะคุณแม่มือใหม่เช่นกันคุณมนทีค่ะคลอดลูกต่างกันสามวันหรือเปล่า
ใช่เราก็ต้องทำงานด้วยกันนะ
ถูกต้อง
เราเป็นคุณแม่เราต้องสู้
ถูกต้องค่ะ ก็คือมีผู้ช่วยเป็นสามีมาด้วยหนึ่งเลิศ ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะก็คือทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันเพราะว่าเล็บแม่ก็คือถูกการแหกออกไปด้วยตัวเองซึ่งสภาพคือน่าเกลียดมากแต่ว่าวันนี้เราต้องถ่ายแบบไงก็เลยต้องแบบอัญเชิญ <laughs> ใช้คำว่าอัญเชิญพี่เม่นะคะเจ้าเก่าเจ้าของเรามาทำเล็บไปด้วยเลยระหว่างที่แต่งหน้า
ก็คือทุกคนลำบาก ทุกคนลำบากแต่ต้องทำมันไม่สามารถเป็นอื่นไปได้ เพราะว่าต้องประหยัดเวลา
นี่ยังขาดทำผมอีกนะคะเนี่ย
ถ้าทำไปด้วยก็คือจะยืดไปหน่อยยืดหน่อย
<laughs> ยื้อยึงยื้อยึงกันทุกมุม
ทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะแล้วก็เห็นไหมกิจกรรมทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันทำผมหนึ่งทาตัวด้วยหนึ่งคือทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันไปหมดเปลี่ยนเวลาเวอร์นะคะทีมงานคุณภาพมากจริง ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะมันมีแต่งหน้าเสร็จไว้แล้วแล้วก็ถามแบบนี้ว่าวีว่าเป็นไงบ้างนี่ภาพถ่ายล่าสุดนะคะวีว่าอาบน้ำแล้วค่ะแล้วก็ใส่ชุดน้องเพนกวินนะคะน่ารักมากๆเลยก็คือทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ราบรื่นนะคะ daddy ดูแบบว่าเอาวีว่าอยู่มากๆแล้วก็วีว่าอือแล้วเรียบร้อยก็น่าจะอารมณ์ดีมีความสุขกันไปตามๆกันนะคะมันมีก็รู้ว่าวีว่าโอเคมันมีก็สบายใจค่ะน่ารักน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะคือเป็นการถ่ายงานพรีเซนเตอร์นี่เลยค่ะเจสซี่มัมนะคะเป็นสิ่งที่กินตั้งแต่ตอนแรกคลอดก็คือเป็นการเพิ่มน้ำนมทำให้นมมันแบบไหลปูดปาดปูดปาดปูดปาดซึ่งนี่ก็คือแบบว่ากินทุกวี่วันวนไปหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่านมหมดไปแล้วอะจะกู้ก็ก็ใช้กู้ได้แต่ตอนนี้ก็คือกินเพื่อแบบเพิ่มน้ำนมให้น้ำนมมันแบบพุ่งพล่านวันนี้ถ่ายงานอันนี้ค่ะเจสซี่มัมกินจริงอะไรจริงทุกวันนี้ก็จะกินสองเม็ดนะคะจะกินตอนประมาณตีสองตีสามเป็นรอบที่แบบรอบงงๆอะแต่กินตอนนั้นแหละตื่นมากินสองเม็ดทุกวัน โอ้ยขอเคส ไม่ใช่เลย
คุณแม่กำลังนินทาวีว่า
ใช่แล้วค่ะ
แม่ลูกอ่อนทั้งคู่ อันนี้คือคุณแม่สายปั๊มนม อันนี้คุณแม่สายให้เข้าเต้า
คือวีว่าคือกระเพาะวีว่าคือเล็กๆอยู่แต่คือไม่รู้ตัวนึกว่าตัวเองแบบกระเพาะใหญ่ใจสู้ก็คือแบบว่ากิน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 ไปกินมาสักพักก็แบบออกแบบออกแบบออกมาเยอะมากแล้วอีแม่ก็ตกใจมากอีลูกก็ตกใจเหมือนกันวีว่าก็คือแบบว่าแบบร้องไห้จ้าแบบว่า
กินได้อีก
เกิดอะไรขึ้นกับลูกแม่ก็ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกวัดไข้ ลดลานอ่ะพ่อสุดท้ายก็คือกระเพาะเล็กหรือว่ากินเยอะ
กินเยอะ
พอดีน้ำนมมันเยอะลูกก็เลยกินเยอะอะไรอย่างงี้
นมมัน เออ
กินเจสซี่มัมค่ะ มีอีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่รู้สึกว่าเอ็นดูมากก็คือเป็นช็อตที่เขาเหมือนแบบว่าเข้าเต้าใช่ไหมสูนี่เต้า เข้าเต้าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วคือเหมือนแบบเหมือนแบบกินเสร็จอะแล้วก็คือนมเลอะปาก
โอ้
มันเลอะเทอะไม่หมดอะมันคือมุมมามเดี๋ยวคือลูกเป็นสภาพแบบนมเต็มปาก
และนมตกเต็มปาก
เต็มปากนั่นแหละเอ็นดู ก็คือสามี brief มาจากที่บ้านว่าต้องให้ถ่ายรูปหน้าตรง ซึ่งเราคือไม่เชื่อเพราะว่าแต่ก่อนที่สวยมุมซ้ายตลอด แต่ก่อนนี่คือมุมเนี้ยคือมุมหากินเลย ซึ่งตอนนี้ถ่ายไปก็คือเหนียงหากินมากๆ ตอนนี้มันมีตรงนี้ใช่ไหมคิม
นิดนึง
ก็คือไม่ปฏิเสธด้วย ถ้าเกิดหน้าตรงคือไม่เห็น
ไม่เห็นสวยมาก
ว่าหนูเปลี่ยนชุดมามีไปแล้วลูก
ขณะนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ เราถ่ายเสร็จไปแล้วสองลุคด้วยกัน คิดถึงวีว่าแล้วว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ daddy เป็นยังไงบ้าง วีว่าจะหลับอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันมีคิดถึงวีว่ามากเลย ต้องแบบถามสักหนึ่งทีว่าวีว่าเป็นยังไงบ้าง Hello วีว่า สวัสดีค่ะ เพิ่งกินนมไปเหรอคะ มามีคัดนมมาก
หนูไม่อิ่มสักทีเลยค่ะมามี
มามีเลยคิดว่าหนูต้องหิวนมแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
นี่รู้ไหมตั้งแต่เช้าหนูนอนไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ที่เหลือตื่นหมดเลย
ใช่ที่จะตื่นหมดเลย เดี๋ยวขอไปอุ่นนมให้ลูกกัน
โอเค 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 นี่เรากำลังจะปั๊มนม บ๊ายบาย
โอเคสู้ๆ
บอกแล้วค่ะว่าก็คือแม่กับลูกมีบลูทูธ sync นมกันอยู่ ก็คือไอรู้สึกคัดนมมาก แล้วก็วีว่าหิวนมจริงๆ ก็เดี๋ยวเรามานั่งปั๊มนมกันค่ะ เป็นการปั๊มนมนอกบ้านครั้งแรกเลยปะ
ไม่เคยปั๊มนมนอกบ้านมาก่อนเลย เราต้องมีนี่ค่ะ ผ้าคลุมปั๊มนมนะคะ อันนี้เป็นลายแอเรียลว้าวนี่ของเจสซี่มัมนะคะ
เสร็จตัวเรียบร้อยนะคะกำลังปั๊มนมอยู่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่คุณไม่ได้ปั๊มนมแต่เพียงผู้เดียว เรามีสมาคมแม่บ้าน
สมาคมปั๊มนม
นั่งปั๊มนมอยู่ตรงนั้นด้วย สนุกอ่ะ ซึ่งก็คือกำลังแชร์ประสบการณ์กันเป็นแม่อยู่ คือมนทิกบอกว่าต้องแบบปั๊มข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งใช้แบบซิลิโคนเอา
ใช่ของมันจะได้เยอะใช่
เพราะจะนมเยอะกว่า ซึ่งเราก็คือไม่เคย เราก็จะเป็นสไตล์แบบปั๊มสองข้างไป แต่ปกติก็คือให้เต้าเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือวิถีชีวิตแม่แต่ละคนคือไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้นมเท่าไหร่นะคะ ได้เด้อนี่ค่ะ สมศักดิ์ศรีการเป็นพรีเซนเตอร์เจสซี่มัมมากๆ ก็คือน้ำนมดิฉันไม่ทำให้ดิฉันอาย ก็คือเยอะจริงอะไรจริง ว้าว ภูมิใจ อาค่ะ ล่าสุดก็คือรู้สึกว่าตื่นแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าง่วงๆ ซึ่งค้นพบว่าง่วงจากหนึ่งก็คือต้องหยอดน้ำตาเทียมเพราะวันนี้แม่ใส่คอนแทคเลนส์ก็คือตามันฝืดก็รู้สึกง่วงใช่ไหมแล้วก็คือสองทรงผม เห็นไหมคะว่าดิฉันมีการเปลี่ยนทรงผม ซึ่งเปลี่ยนแบบว่าเด็กลงห้าปีคือแบบทรงนี้ดูแบบไอพาดี้มาแล้วทรงเมื่อกี้ดูเป็นคุณแม่มาก ซึ่งก็คืออะเหมาะเหมาะกับกิจกรรมปั๊มนม แต่ว่าคือแบบการใช้เป็นตัวของตัวเองอะเห็นไหมว่าพอเป็นผมทรงนี้ปุ๊บอะพูดเร็วขึ้นมาทันทีเลยไม่มีเหตุผล แล้วก็คือพอผมทรงนี้ปุ๊บมีการเติมตาให้ยาวออกไปอีกสองเซนติเมตรเป็นการแบบเจาะเบ้าตานะคะ อะตื่นละ
ตื่นละ
พอละน้ำตาเทียม
พอละ
ใครที่รู้สึกว่าง่วงแล้วไม่มีสาเหตุ ลองหยอดน้ำตาเทียมดูแล้วอาจจะแค่ตาฝืดเราไม่ได้ง่วงจริงค่ะ วีว่า วีว่าหลับเหรอคะอุ๊ยหลับอ้าปากหวอเลยลูกวีว่าคิดถึงมามีไหมคะ
หนูกินเยอะมากเลยค่ะหนูกินไปเก้าสิบมิลลิลิตร
หนูกินไปเก้าสิบมิลลิลิตรเหรอคะนี่คือมื้ออะไรมื้อเที่ยงใช่ไหม
มื้อเที่ยงหนูกินทุกสองชั่วโมงเลยอะตัวนั้น
แล้วเขาตื่นบ้างไหมคะ
เขาไม่ค่อยได้หลับเลยจ้ะ
แล้วเขาคิดถึงมามีไหม
เขาน่าจะคิดถึงนะ
แล้ว daddy คิดถึงมามีไหม
เย้
เมื่อกี้น้องพีทพูดว่าอะไรนะคะ
พี่บอกพี่โตว่าพี่ไอเก่งเนาะพี่โตบอกว่าอืมเก่งอย่างเงี้ยเห็นไหมเขารักฉันไหม
เขารักฉัน
โอเค
เขารักฉันมาก
เมื่อกี้เขาโทรมาเขาก็บอกว่าเขาคิดถึงพี่
ไม่กล้าตอบอย่างอื่น
แต่ตอนเนี้ยพี่ไอรักสินค้ามาก
รักสินค้ามากรับงานพรีเซนเตอร์นะคะใช้จริงอะไรจริงก็คือสามารถติดต่องานเข้ามาได้แต่ว่าออมสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำนมก็คือไม่ว่างแล้วเพราะว่าเจสซี่มัม
ดูแลแล้ว
ควรเอ๊ะสโลแกนดูไม่ใช่นะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะมามีเพิ่งได้ทานข้าวซึ่งตอนนี้ยังปวดฉี่อยู่จริงๆคือเหมือนต้องเลือกว่าจะฉี่หรือจะกินแต่ก็คือตอนนี้กินชนะฉี่เพราะว่าหิวมากเลย
มนุษย์แม่นะคะเราทำได้ทุกอย่างจริง
เสร็จไปแล้วนะคะห้าลุคก็คือเหลือลุคสุดท้ายซึ่งก่อนที่จะไปลุคสุดท้ายเนี่ยเราจะขอมาสัมภาษณ์คุณ ซี อี โอ ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าค่ะนะคะคุณ ซี อี โอ ของเจสซี่มัมคุณปาล์มนะคะสวัสดีค่ะเราจะมาถามคุณปาล์มว่าเหตุอันใดถึงเลือกไอเป็นพรีเซนเตอร์คะนี่พูดเลยนะว่าเป็นพรีเซนเตอร์งานแม่งานแรก
โอเคก็คือ
คุณปาล์มอยากเก่ง
คุณปาล์มเหมือนคุยกับเพื่อนได้ไหมหนึ่งสองสามเริ่มคุณปาล์มวิ่งหนีกล้องตลอดเวลาคือนี่อีกนิดนึงร้อยหกสิบองศาแล้วคุณปาล์มคะคุณปาล์มไม่ต้องหมุนตัว
โอเคจะต้องคุยกันใช่ไหมคะ
คือคุณปาล์มปกติไม่ค่อยพูดคุยกับกล้องเท่าไหร่คุณปาล์มพูดคุยไอได้ไหมได้ได้อย่างนี้ได้ไหมได้เลยโอเคเอาที่สะดวก
ก็คือส่วนตัวนะคะก็จะต้องบอกก่อนว่าแบบชื่นชอบคุณไอซ์เป็นการส่วนตัวมากๆดูการแต่งหน้าแต่งตาแบบแต่งตัวน่ารักมากเหมือนคุณไอซ์ออกแบบเหมือนเป็นเป็นเซตอะค่ะเหมือนเป็นเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นไม่ใช่สไตล์ของปาล์มแต่ว่าปาล์มชอบดู
อ๋อ
ชอบดูมากเสร็จแล้วพอคุณไอซ์ท้องเนี่ยก็รู้สึกเฮ้ยอยากได้คนนี้แบบมาเป็นพรีเซนเตอร์จังเลยเขาน่ารักมาก แล้วทีเนี้ยพอได้คุยกับคุณไอซ์อ่ะก็รู้สึกว่าชอบเพราะว่าคุณไอซ์เนี่ยมีเหมือนมี
อ่า
inspire ในการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่แล้ว
ใช่แล้วคือก่อนที่เราจะตบปากรับคำเนี่ยเราต้องคุยกันก่อนจริงนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไอขอเล่าก่อนว่าคุณปาล์มเลือกไอเพราะอะไรไม่รู้แต่ว่าไอก็คือเลือกคุณปาล์มด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ไปขอเล่าก่อนเพราะคุณปาล์มบอกว่าคือมันเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มน้ำนมใช่ไหมคะแล้วคือคุณปาล์มบอกว่าจุดเด่นของคุณปาล์มคือไม่ได้ขายเสร็จแล้ว bye bye แต่คือจะมีแบบกลุ่มที่เหมือนแบบว่าคุยกันแล้วคือแบบว่าเหมือนแบบช่วยไปถึงฝั่งฝันไอเรียกน้ำนมอ่ะมันมีสารพัดสิ่งติงนางๆมากมายใช่ไหมคะแต่ว่าคือของเจสซี่มัมเนี่ยเขาจะมีกุ๊กมีเกิบมีคนคอยช่วยเหลือดูแลว่าคือ่แบบว่าอะไรยังไงให้แบบว่าเหมือนแบบถึงฝั่งฝันจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช ใช่ค่ะใช่เราอะรู้สึกว่าการที่เราขายของอะใครก็ขายได้แต่การที่เราดูแลหลังการขายเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะดูแลเรื่องการขายได้เท่าเราขนาดนี้คือเราพยายามที่จะหาพี่พยาบาลมาให้คำแนะนำเอาจริงๆคุณแม่มือใหม่อะค่ะความรู้เขาคือศูนย์อะเขาไม่รู้ว่าเขา
<laughs> ดิฉันเลยคือคนนั้นความรู้คือติดลบมากมีคำถามเต็มไปหมด
ใช่ใช่เขาไม่รู้อะไรเลยแล้วเขารู้สึกว่าแล้วฉันต้องทำยังไงฉันอยากรู้อะไรฉันไป search Google เหรอเพราะการ search Google เนี่ยเราไม่สามารถรู้ข้อมูลได้เลยว่าถูกหรือผิดหรืออันนี้ทำได้หรืออันนี้ทำไม่ได้จริงๆข้อมูลอ่ะใครก็ใส่เข้าไปใน
อืม อืม
Google ได้ดังนั้นสิ่งที่เราจะมีก็คือคนที่มีความรู้จริงๆมาให้ความรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือถึงฝั่งฝันทุกคนประมาณนี้นะคะซึ่ง
เป็นไงคะการเลือกไอเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ คุณปาต้องพูดแล้วค่ะว่าดี ดีมากๆ
ไม่คือจะบอกว่าเป็นการทำงานที่รู้สึกว่า happy มากเพราะว่าไอ้ก็กินเจสซี่มัมจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจริงๆแล้วก็แบบรีวิวจริงๆแล้วทุกอย่างก็มาจริงๆคุณปาก็แบบว่าเอาตามคุณไอเลยค่ะจะทำอะไรก็ทำเลยค่ะเป็นสไตล์คุณไอได้เลยซึ่งรู้สึกว่าคือเวลาไอรีวิวของไอใช้จริงกินจริงทำจริงแล้วคือนมก็มาจริง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆอยากจะขอบอกทุกคนมากเลยนะคะว่าดิฉันพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าเต้าเล็กไม่ได้ส่งผลต่อน้ำนมเลยเพราะว่าเต้าไอคือเล็กพิเศษเล็กพิเศษแบบอีกนิดนึงบุ๋มเข้าไปละแต่คือนมคือวีว่ากินแล้วแบบ คือกระลักอักกระลักออกปากอย่างเงี้ยค่ะก็คือ confirm
ใช่ใช่ดีมากเลย
ว่าเต้าเล็กของดิฉันก็คือเจสซี่มัมเอาอยู่ค่ะคุณปามีจะพูดอีกไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามคุณไอซ์แล้วลองดูวิธีการเลี้ยงลูกแบบสไตล์คุณไอซ์อะค่ะแล้วก็อย่าลืมใช้เจสซี่มัมด้วยนะคะ
เอ้ย
คุณปาล์มต้องบอกว่าสนับสนุนทุกคนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะเออเออเออ
คืออยากให้คุณแม่ทุกคนนะคะก็คือเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วก็เจสซี่มัมเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้คุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ด้วยค่ะ
ถึงแม้เส้นทางมันจะยากลำบากจากใจของแม่นะคะถึงแม้เราจะเจ็บหัวนมถึงแม้ลูกจะ หรือการเข้าเต้าคือไม่ได้ง่ายเลยการปั๊มนมก็คือไม่ได้ง่ายเลยคือไอเข้าใจไออยากบีบมือแม่ทุกคนเนี่ยจะบอกว่า
นมแม่คือมีสารอาหารมหาศาลจริงๆ คือดิฉันติดโควิดไปแต่ลูกไม่ติดโควิดซึ่งมีความเชื่อมากว่าเป็นเพราะเขาได้กินนมของแม่จากเต้าแล้วคือพูดไปคือขนลุกอะคือแบบนมแม่มันแบบมหัศจรรย์พันลึกมากจริงๆค่ะรู้สึกว่าสนับสนุนมากๆทุกคนเลี้ยงด้วยนมแม่นะคะ นี่นะคะเจสซี่มัมค่ะเป็นแคปซูลเพิ่มน้ำนมกู้นมนะคะคุณแม่คนไหนที่แบบกลัวนมน้อยนมหดหายไปก็คือไอพูดเลยว่าไออยากกินจริงๆนมมาจริงๆนมเยอะจริงๆนะคะข้างในสารสกัดทุกอย่าง confirm ว่าคือปลอดภัยมากๆเพราะว่าดิฉันดูหมดแล้วเป็นแบบสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็บดแล้วก็อัดเข้าไปอยู่ในเม็ดแคปซูลเล็กๆนี่ค่ะเจสซี่มัมนะคะคุณแม่คนไหนอยากเลี้ยงลูกน้ำนมแม่อยากให้นมมาเยอะไอแนะนำเลยเจสซี่มัมนะคะ อ่ากิจกรรมของมนุษย์แม่นะคะ ก็คือแวะปั๊มนมอีกหนึ่งที เพราะว่านมมันจะแตกแล้ว ตาดานมมาอีกแล้วค่ะ สิบห้านาทีนะคะ ประมาณ ห้า ออนซ์ค่ะ อุ้ยวันนี้มีนมไปฝากวีว่าเต็มเลย อยากให้เธอรู้ต้องทำไง ใครอยากเห็นไอซ์พาดี้ออกซิงเกิลของตัวเองกดไลค์เข้ามาค่ะ ปีหน้าเรามี plan ขอให้ไลค์เยอะๆนะคะ สามีจะได้สนับสนุนกิจกรรมนี้ค่ะ เราได้ทำได้ทุกอย่างเลยยกเว้นร้องเพลงเพราะ แต่อยากมีซิงเกิลของตัวเองค่ะรบกวนทุกคนช่วยกดไลค์เข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะวีว่า ฮัลโหล หนูเพิ่งกินนมเสร็จเหรอคะ
กินเยอะมาก
กินเยอะมากเลยเหรอกิน
ไม่ออกด้วย
ไม่ออกเลยน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวมีถ่ายช็อตสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมามีรีบกลับไป
ตามเวลาเป๊ะบอกเสร็จสี่โมงครึ่งเสร็จสี่โมงยี่สิบเจ๋งเป้ง
ก็อาทิตย์ค่ะอาทิตย์รับขวัญหลานแบบเออ เฮ้ย ก็คือตอนแรกมนทิงอัพชื่อลูกว่ามารีนาแล้วฉันก็คือบอกร้านว่ามารีนานึกว่าเป็นชื่อจริงสักพักที่คนหันมาเห็นว่าพี่ไอบอกเขาชื่อว่ามารีนใช่ไหมคะบอกมารีนาเป็นชื่อจริงเขาแล้วพี่ก็เลยเข้าไปดูในโพสแล้วแบบเชี่ยมารีนแล้วว่าวันก่อนดูมารีนาฉันนึกออกปะพิมพ์ชื่อลูกตัวเองพี่ เกือบแล้วกู คืออันนี้ถูกต้องแล้วเป็นชื่อถูกต้องเพราะว่าคิมแก่
ของของวีว่าคือคือคือพาดี้อะมีทุกอย่างแล้ว ของวีว่าก็ไม่เป็นแต่นี้น่ารักมาก
พี่ วี ไอ พี เขาส่งมาให้ด้วย
อุ้ยทำไมเขาต้องส่งมาให้พี่ไอด้วย ฉันอยากทำตั้งอาทิตย์นึงเลยนะ
คนละสี ยังไม่พออีกเหรอ
เป็นไงเป็นไง
ฉันเหนื่อยแล้วนะ
วันนี้มันเป็นไง
คือตอนนี้ฉันลืมตาได้อย่างเต็มที่หรือเปล่า คือรู้สึกเหมือนแบบมันหนักอึ้งอ่ะ
น่าเหนื่อยมาก
มันคือเป็นคำว่าเหนื่อย แล้วประเด็นคือตอนนี้อะไร มีทีมงานลงมาจะประชุมกับฉันต่อ เหรอ
ไหวไหม
จริงๆอยากบอกว่าไม่ไหว แต่คือต้องทำยังไง คือพี่หน้าพี่ดูเหนื่อยปะ
โอ้ ให้ชาวบ้านตอบได้เลย
หน้าไอ้ดูเหนื่อยไหมคะไม่รู้สึกว่าตายมันลืมได้ไม่เต็มที่อ่ะ
เออ
มันดูแบบอิดโรยอ่ะ
โอเค
ก็เป็นคำว่าก็สมควรปะ
สมควรเพราะว่าทำงานหนักตั้งแต่เช้าปั๊มนมเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่ะมีของขวัญมาให้ค่ะ
อ่านด้วยอ่านด้วย
Viva is your princess gift and this is a little gift for Viva from Auntie Kim and Auntie Lek ก็คือเลขาคิมกับเลขาเล็กซึ่งเป็นเลขาของดิฉันกับคุณโตโต้มอบอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นไหมแก้วเซรามิก
อ่ะลองทายอีกอ่ะลองดู
เขาต้องครีเอทีฟแน่เลยอ่ะ
ลองดูเธอกรีดแน่
เห็นแล้ว
เขาไม่รู้หรอกเธอต้องเปิด
ดูแล้วติ๊งนองติ๊งนองเพลงเนี้ยเหรอ เพลงอะไรนะเพลงอะไร
เธอต้องฟังด้วย
วีว่าแล้วมีนะ
เธอเป็นแฟนคลับลูก
เดี๋ยวร้องไห้เลยเนี่ย เพลงประจำตัวลูก
มีลูกเลยนะ
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้น้องยังไม่รู้ว่าใครให้ใช่ไหมคะ
กลัว นางกลัวไม่รู้ว่าใครให้นางสลักชื่อไว้ด้วย เล็กคิม
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอสัมภาษณ์ daddy ค่ะเป็นไงบ้างคะอยู่วีว่าวันนี้
ราบรื่นมาก
เลิศ
สนุกสนาน
สนุกสนานเหรอ
ไม่มีเรื่องรุนระทึกอะไรวีว่ากินเก่งมากครับ
โอ้วันนี้ daddy มีทัพเสริมไว้นะคะ
ใช่
เป็นคุณย่านะคะ แล้วก็เป็นอาตั้มนะคะ มาช่วยดูแลด้วย แต่ว่าคือพี่โต้ฉายเดี่ยวไหมคะวันนี้ หรือว่าคือแม่ช่วยเยอะคะ
ช่วยๆกันแหละ
ก็คือมันมีกลับมาถึงเจอวีว่านอนอย่างสงบอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะวีว่า วันนี้อยู่กับ daddy สนุกไหมคะ มัมมี่ทำงานเหนื่อยมากเลย แต่เจอหน้าหนูแล้วก็หายเหนื่อยเลย เดี๋ยวมัมมี่ไปอาบน้ำก่อนนะคะ จะได้มาอุ้มหนู และให้หนูเข้าเต้าเลยดีไหมคะ
กินเยอะมากเลยค่ะตอนนี้
กินเยอะมากเลยเหรอคะ
ก็คือเมื่อเช้านี้เตรียมนมมาให้สี่ขวด ตอนนี้เหลือแค่สอง
ห้ามื้ออะตั้งแต่เช้าอะ
ก็คือกินนมเยอะมาก
ใช่แล้วกินทีแบบ เก้าสิบ
มิล มล ก็คือ มล แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีมีนมเยอะมาก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
เยี่ยม
เลิศมากเลิศมาก ก็ถือว่าเป็นการออกไปทำงานนอกบ้านครั้งแรกที่ราบรื่นมากนะคะวีว่าอยู่กับ daddy ได้อย่างสงบสุขมากๆวันนี้ก็ทำงานได้อย่างแบบว่าเต็มอิ่มฉ่ำใจ ก็เดี๋ยวเรามาจบลงกันตรงที่เดี๋ยวไอไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาให้นมวีว่ากันอีกสักหนึ่งรอบก่อนที่จะจบ vlog แล้วกันนะคะ มันมีไปอาบน้ำล้างตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไปกินข้าวแล้วก็รู้สึกขัดเต้ามากทันใดนั้นเองวีว่าก็ร้องเลยค่ะ อ้าวคุณย่าเงียบไปแล้ว
เอาใจใจด้วยกันเลย
มันมีขัดเต้ามากแล้วมันก็คิดถึงลูกมันมีก็เลยให้วีว่าเข้าเต้าเอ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 ามามาเอาวีว่าเข้าเต้าเรียบร้อยนะคะมันมีคิดถึงวีว่ามากวีว่าคิดถึงมันมีหรือเปล่าไม่รู้ตัวตอนนี้คือแบบว่าแม่ลูกได้เจอกันแล้วมันมีก็ปฏิบัติหน้าที่ให้นมวีว่าวนไปนะคะ ถือว่าวันนี้เนี่ย mission complete สุดๆมันมีทำงานได้แบบ work มากๆนะคะ ส่วน daddy ก็อยู่กับวีว่าได้เก่งมากๆ วันนี้ก็พวกเราทั้ง family เก่งมากๆเลยค่ะ การทำงานวันนี้ถือว่าราบรื่นแปลว่าหลังจากนี้ไปก็คือทำงานได้รัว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 นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย